อยากให้ลองไข่เจียวกุ้ยช่ายทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ตัวผมเองก็ลองเป็นครั้งแรกครับ ลองแล้วติดใจเลยครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ เริ่มจากเรานำกุ้ยช่ายนะครับ มาหั่นครับผม หั่นไม่ต้องใหญ่มากนะครับผม และที่สำคัญไม่ต้องกลัวความเหม็นเขียวของกุ้ยช่ายนะครับ เวลานำไปเจียวไข่เสร็จแล้วนะ หวานอร่อยเลยล่ะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสตามสไตล์ไข่เจียวเลย ชูรสแล้วก็น้ำปลาครับ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ เติมน้ำมันครั้งแรกเยอะสักนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเยอะเกินไปครับนำไข่ลงไปทอดเลยนะครับพลิกพลิกพลิกดูสักนิดหนึ่งให้ด้านหลังเนี่ยเกรียมแล้วเราค่อยพลิกครับอ่าเห็นไหมครับโอ้โหน่าทานมากเลย ไข่ก็จะฟูด้วย ผมจะพลิกให้ไข่สุกแล้วพับครับผม หลังจากนั้นนะครับ หมุนสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันครับ เห็นไหมครับ น้ำมันที่เราใส่ลงไปเยอะเนี่ย รับรองว่าเขาไหลคืนหมดครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ ไข่เจียวกุ้ยช่ายไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ